ใช่ไม่รู้ ปันปันนี้พวกแกไอ้กูนะ ให้กูกูไม่ให้มึงกลานหัวใจจีบหรอก
ปันนี้ถ้าใครอย่าแย่งกัน ตอนเดียวฉันจะควัดให้รู้ถ้าใครแต่งตุ๊กฉันยอมเป็นเมียคนนั้น
อ่าได้
ค่ะเดี๋ยวฉันมา คนเรามันขึ้นอยู่กับวาสนา
คู่เรื่องแต่งไฮโลไม่เคยแพ้เคยพูด จริง บัวรู้ น้องควัดเลยแต่เด็กใจปีจะแต่งให้ตรงให้แมนเลย นับหนึ่งถึงสามแล้วควัดหนึ่งสองสาม ขวดจุ้งฮะ ผมแต่งจุ้งกับ ผมแต่งตาม หมายความว่าแน่นอนเปิดเลย
หกสี่หนึ่งสิบเอ็ดไฮโล คุณตั้งซ่องเปในมือกินจนเอาหมดตั้งซ่องค่ะ
อ่าบอยสองแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนอะจ๊ะ
อ่ะแม่ไม้สามพรานค่ะ
โอ้สวยเนาะแม่ไม้สามพราน <laughs> อยู่เหมือนห่านไข่ไม่ออก อย่าไปว่าน้องมีความสวย มานานยังน้อง
น้องมาตั้งแต่ตอนเย็น เอาเสื่อมาปูนตั้งไว้ ไปเยี่ยวแป๊บเดียวกลับมาถึงไม่รู้ใครนั่งเลยละ
เอา นี่
ค่ะ
มารถอะไร
มารถเบนซ์ค่ะ
โอ้ไม่ใช่คนจนสวัสดีครับเจ๊วันนี้เจ๊คอนถม ในรถเบนซ์จอดไหนครับเจ๊ มึงมองคนมองให้มันทั่วได้ไหม รถเบนซ์ผีอะไรมึงดูดิโคลนขี้โคลนฉูด ขี้โคลนทั้งหลังมึงดูดิ รถเบนซ์อะไรโคลนถึงหลังอ่ะ
ไม่รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้เบนซ์เด็กข้างบ้านฉันยืมมา
อ้าว ยืมเขา
หา
แล้วใครขับให้อะน้อง
ขับเองเพราะว่าที่บ้านไม่มีใคร
ขับเอง
ขาขับเองขับมาได้ครึ่งทางไม่รู้รถอะไรมาปาดหน้าฉันหัก หักหัวที่คิดดูที่ ตกลงไปในคลองเปียกหมดเลย นี่กางเกงในก็ถอดตั้งไว้ที่หัวสะพาน ไม่ได้นุ่งเลยเนี่ยไม่รู้ใครว่าอะไรมั่ง ไม่นุ่งจริงนะไม่ได้พูดเล่นดูดิเนี่ยเนี่ย
อายคนนั้น แล้วไม่นุ่งเกงในแล้วมาได้ไงอ่ะ
อ้าว มารถมันไม่ได้ขี่กางเกงในบินมา
เหรอ
ขา ไม่ค่อยชอบนุ่งอ่ะกางเกงในนุ่งไม่ได้มันอึดอัด
อึดอัด
ขานุ่งไม่ได้จริงๆอ่ะ คือเราเป็นคนที่ ซุ่มซ่ามด้วย เวลานั่งชอบยกขา เพราะกลัวใครก็จะเห็นกางเกงในอ่ะ
โน้ไปปงตะต้นอันนี้ปี้ลงตะต้น มาแต่น้อย อันนู้นก็อยู่แกรมมี่จนอยู่เลย
โคม่า
ไปได้ไหมอยู่โคม่า แม่เอ้ย นี่แหละจูมาแล้วเราก็ตามได้ก็ตามปล่อยบอกเป้ แต่ไม่มาเหล็กมือไม่ออก ผมปวดได้ตามมันมาออกเลยตามเลย พี่ก็จะลั่นกันนะเปลี่ยนอยู่กับบ้าน พี่ไม่จะลั่นสุดได้สมัยนี้ เขาบนเจ้าตีเจ้าตั้งเว้นลงอบตตีหนึ่งสิบคนบนตั้งสิบเจ้าเลยบนองค์เดียวกันพี่ทำได้ยังไง ทำได้กินในองค์มันองค์น้อย เออมันลงบุญนั่นได้กินอยู่แล้วจริง ทีนี้จูมาแล้วจูเอาไรอะลูก
คือลูกต้องการอยากจะได้ยาไปทูลถวายองค์ราชินีจ้ะ เพราะผีดีไหมล่ะ
ไอ้นี่กล้องนี่เป็นกล้องที่เราเป้า เราเป้ามานานวันนานปีเลยลูกนี่คือภารกิจที่เราต้องทำกล้องนี้ไม่ใช่กล้องธรรมดาลูกก็เรียกว่าเป็นกล้องวิเศษหรือกล้องครั้งให้เธอนำ ให้เธอนำกล้องนี้นี้เพื่อจะไปทูลถวายต่อองค์ราชา หลังจากที่ได้ดีแล้วอย่าลืมอุทิศส่วนกุศล นะหมายพอมั้ง ขอนายกจอยไปทำบุญเลยอืมจอยเห็นว่าอุทิศ ไม่ เจ้าเปรต ก็ตันไอ้ป้อมจัดการตรงนี้นะแล้วขอบคุณที่เป็นอย่างรุ่งแต่ได้หมอบย้ายเราไม่รวยตอบเป็นได้พี่นะเออ
ไปได้โลกจงนี้ค่ะ จึงลูกจะขอลาผี ไม่ได้อยากกว่าหม้อนี้จะไปตุนถวายดวงราชินีลูกลาจ้า ไปเร็ว
ก็
โยกเพื่อนเดียว
จอย
กัดพี่ ใช่แม่เอ้ย จะรับไม่ต่อเดียว เคยไม่รับตักคุยปล่อยรถ
ไปปล่อยเขาฟื้อ
ใช่
ปล่อยจริงจนตายนั่นนะ
ใต้ด้านเลยหลง
คือเดินตาย
อย่าปแอบ
อย่าบอกแอบ
เออ
ปล่อย
เอฟปออยู่ที่โกอูบงละ
คำจำตายอยู่เนี่ยนะ อย่าบอกว่าโอ้เขาก็บอกพอไปเหยียบเล็บ เกลื่อนกลั่นพี่นี่ เฮ้ย เมื่อก่อนพี่เคยรุ่งเรือง
เออ
เราแต่แรกโยบายลง อีไทยได้แล้วมาเจอคว้าวยาย พอนอน
ครับกว้าวนานแล้ว
เราต่อได้ได้ลบบ้านลบเมืองสักที แล้วพี่นี่ลงนรกว่าขึ้นวันนะครับเทวาไตเนี่ย ฮะ กูนิ่มลำบากหรอกนะ ก็บอกว่าไอ้เล่คนทำดีทำชั่วโรโอ้ต้องมันผมเล่ตรงไหนเล่แต่ผมไง คนทำผมยิกกันจะแดงว่าต้อง คือขึ้นมาจากนรกโอ้ ขึ้นมาจากนรก ไม่